สวัสดีครับ เนมจากช่อง Know Name นะครับ วันนี้ใครกำลังใช้รถ BMW อยู่ไมล์แสนกว่านะ ปัญหาที่ผมเจอตอนนี้คืออะไรรู้ไหมครับ ลูกค้าเอาเข้ามา service นะครับ ในนี้มีปัญหาเรื่องออยเกียร์ ออยเครื่องรั่วเกือบทุกคันเลยครับ ในนี้มีอยู่ 3 คัน ไมล์แสนกว่าเนี่ยเจอหมด ซื้อรถมือ 2 มา แนะนำว่าเอาเข้ามาเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เหมือนเจ้าของรถคันนี้ ตอนแรกเอามาเช็คของเหลวก่อนนะครับ แล้วเขาก็ไมล์แสนกว่าแล้วเนาะเขาขับทางไกลเขาเลยเอาเข้ามาเปลี่ยนออยเกียร์ครับ คุณรู้ไหมมาถึงปุ๊บออยเกียร์รั่วพอดีเลย รั่วข้างหน้าเราเลยนะครับ ตอนมาเขาไม่รั่วแต่มารั่วตอนนี้ ท้ายนะออยเครื่องก็รั่วอีกเดี๋ยวอยากมาแชร์เป็นวิทยาทานแบบนี้ คุณไมล์แสนกว่านะ ผมแนะนำนะ เช็คหนึ่งนะครับออยเครื่องออยเกียร์ออยเกียร์ประมาณ 6,000 กว่าบาทบวกลบนะครับออยเครื่องก็ประมาณเกือบ 5,000 4,000 กว่าบาทบวกลบนะปั๊มน้ำวาล์วน้ำต่างๆนะครับ เช็คระบบน้ำดีๆ เพราะถ้าเครื่อง heat มา BM เครื่องเป็นแสนนะครับเนี่ยคันเนี้ย F30 เนี่ยคันข้างหลังผมเนี่ยไม่เช็คนะครับน้ำมันเครื่องเกือบไม่มีเกือบ heat บอกเลยว่าถ้าโดนทีนึงเยอะมาก สุดท้ายก่อนเครื่องออยเกียร์แตก สุดท้ายต้องเปลี่ยนสายระบบน้ำทั้งหมดเลยนะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยจริงๆถ้าระบบน้ำไม่เปลี่ยนเนี่ยผมว่าไม่เกิน 20,000นะครับจบแล้ว แต่ตอนนี้พอเปลี่ยนเสร็จนะครับโดนเกือบ 60,000นะครับเพราะต้องเปลี่ยนท่อวาล์วน้ำต่างๆ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวดูให้จบนะ จะได้รู้ว่าถ้าคุณใช้รถ BM นะครับไมล์แสนกว่าเปลี่ยนออยเครื่องออยเกียร์เหอะ ใครกลัวนะ ทักเข้ามาหาเราได้หรือโทรมาที่ 0990966661 นะครับ Booking มาหา Know Name Garage ได้เลยนะครับ จะซื้อจะขายจะซ่อมก็อย่าลืมคิดถึง Know Name นะครับ จริงๆ อยากเตือนภัยเลยนะครับ คนใช้ BM นะ ตอนนี้ BM รอบผมเนี่ยเต็มเลยนะ คือไมล์ประมาณแสนกว่านะครับ แนะนำว่าถ้าดูประวัติถ้ายังไม่เปลี่ยนออยนะ แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับ คันนั้น X3 คันนั้นก็ออยแตกนะครับ คันนี้ก็ออยแตกนะครับ BM F10 ก็ออยแตกนะครับ คันนี้น้ำมีรอยรั่วนะครับ เนี่ย ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ผมแนะนำเลยนะ ใครใช้ BM นะครับ จากประสบการณ์ผมนะ เอาเข้ามาเช็คก่อนนะครับ ดีนะ อย่างคันขาวคันนั้นเอามาเช็คก่อน ดีอีกคันนี้นะครับ ออยมาแตกที่เราพอดีรถนะครับ มันใช้มาค่อนข้างเยอะแล้วไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ดังนั้นออยสำคัญมากนะครับนี่ครับ F10 นะจริงๆเป็นรถที่ service กับเรานะครับ มาตรวจเช็คออยเกียร์นะครับ ขับมาถึงปุ๊บ ถึงเราปุ๊บออยเกียร์แตกนะครับ โชคดีที่อยู่หน้าอู่นะ ตอนนี้เราจัดการนั่งไล่นะครับ พวกน้ำมันที่อยู่ในระบบออกมาทั้งหมดเลยนะ พวกนี้นะครับ อันนี้เป็นออยเกียร์เดิมนะครับ นี่ ที่แตกนะ น่าจะรั่วข้างในนะครับ เนี่ย สิ่งที่ผม บอกลูกค้าเนี่ยอ๋อแล้วก็ตัวคิ้วยางนี้ด้วยนะครับ เนี่ย O-ring มันรั่วแตกนะ พวกนี้มันเลยทำให้มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ นี้เราจัดการประกอบกลับแล้วนะครับ จากการเปลี่ยน oil นะ น้ำมันใส่แล้วนะครับ เราล้างไปหลายรอบมากนะครับ คือ โชคดีมากนะ คันนี้จริงๆเขาอยากจะเข้ามาเช็คนะครับ แล้วมันก็แตก ตรงหน้าเราเลยนะ ออยแตกนะครับ ต้องมานั่งซ่อมดีนะไม่ขับนะ ยังไม่มีอะไรนะครับ ดังนั้นเรื่องออยเนี่ย F10 เนี่ย เราซ่อมบ่อยมากเนาะผมว่ามันถึงเวลาของมันแล้วนะครับ จากที่ลูกค้ามาเช็คนะแล้วออยเกียร์แตกนะครับ เราจัดการเปลี่ยนแล้วเนาะจริงๆ คือเราเจออีกอย่างนะครับ ว่าเดี๋ยวจะแจ็คพอตเราเจอออยเครื่องนี่มีปัญหา เราจัดการให้ลูกค้าเปลี่ยนออยเครื่องอีกทีเรียบร้อยนะครับ ผมแนะนำว่าไมล์แสนกว่านะครับ ถ้าดูประวัติแล้วยังไม่เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนนะครับ มันไม่แพงนะ เพราะถ้าดีนะออยคันนี้แตกก็แตกที่เรานะครับ มันแตกปุ๊บอะ มันไม่ได้ขับ ดังนั้นมันจัดการล้างได้นะครับ แล้วก็เราจะให้ช่างล้างระบบทั้งหมดนะตอนนี้ช่างกำลังล้างนะครับ พวกคราบน้ำมันที่อยู่ในกระปุกทั้งหมดนะ
ฝา
เออนี่ไง
ปิดกระปุกพักน้ำนะ F10 โอลิงมันบวมนะบวมแล้วมันก็เลยทำให้ฝามันเปิดไม่ออกมันเลยหลุดคาด้านในนะเดี๋ยวทำการสั่งลูกค้าเปลี่ยนใหม่ เคลมให้เขา BMW F10 นะครับหลังจากเรากลับมาไล่น้ำประมาณ รอบที่8นะสิ่งที่เจอเพิ่มเติมก็คือท่อยางตัวนี้ครับผุ นะเพราะว่าดูจากสีนะตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นสีน้ำตาลนะ ตอนที่เราไล่น้ำนะมันทนแรงดันไม่ได้นะมันขาดหลุดออกมาเลยนะครับผม อันนี้อาจจะต้องขอเสนอลูกค้าเปลี่ยนใหม่นะฮะ
นี่ นี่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 
เนี่ยมันยุ่ยออกมาเลยนะ
นี่ตัวข้างในเห็นไหมเอาไฟส่องดูดิยุ่ยหลุดออกมา
แล้วก็
<laughs> อะไร
ตัวนี้นะฮะ ฮีเตอร์นะฮีเตอร์ของลูกค้านะ
จะใส่ครับ
ด้านในคือมัน ไอ้นี่หมดแล้วนะฮะลูกยางข้างในมันขาดหมดแล้วในฮีเตอร์ครับผม ตอนนี้ ไฟมันฟ้องอะครับผม เนื่องจาก อาการ oil รั่วรอบก่อนนะฮะ oil เกียร์รั่วเลยทำให้น้ำมันมันเข้าไปที่มอเตอร์ฮีเตอร์นะเลยทำให้ผ้าไดอะแฟรมด้านในนะขาดนะฮะ BMW F10 นะครับหลังจากที่เรา service เปลี่ยน oil เกียร์ไปแล้วนะครับลูกค้าขับรถกลับต่างจังหวัดนะครับ มีอาการออยเครื่องรั่วตามมาอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนออยเครื่องไปแล้วนะครับเราไล่ตรวจเช็คท่อน้ำทุกตัวนะครับแล้วก็มอเตอร์ฮีเตอร์วาล์วน้ำไฟฟ้านะครับที่มีระบบน้ำมันเครื่องเข้าไปผสมนะครับทำให้เสียหายเลยนะครับผมท่อน้ำต่างๆนะครับ ตอนนี้เราเบิกท่อน้ำมาใหม่แล้วนะครับผมเป็นของเบิกห้างนะครับมีท่อน้ำล่างท่อน้ำบนท่อน้ำหน้าเครื่องนะครับแล้วก็วาล์วน้ำไฟฟ้านะครับ อันนี้เราจัดของให้ของแท้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ช่างทำการใส่แล้วไล่ระบบน้ำแล้ววิ่ง test อีกครั้งนะครับ
F10 นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จัดการเบิกนะครับ ท่อน้ำทั้งหมดนะครับ ที่อยู่หน้าเครื่องนะครับ อาการคันนี้นะครับก็คือออยเครื่องแตกนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำมันนะครับ วนเข้าระบบน้ำทั้งหมดนะ จุดที่ต้องเปลี่ยนนะครับ เรามาดูกันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ที่เราเบิกมานะครับ ของแท้เราใช้ทั้งหมดเป็นของแท้จากศูนย์ BM เลยนะครับหนึ่งนะครับจะมีวาล์วน้ำไฟฟ้านะครับ แล้วก็ท่อนะครับ ตัวนี้เข้าปั๊มน้ำไฟฟ้านะตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นท่อนะฮะเข้าวาล์วน้ำอีกทีนะฮะจะมีท่อวาล์วน้ำทั้งหมด2ตัวนี้นะครับ ที่เข้าวาล์วน้ำไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะเป็นท่อน้ำบนท่อน้ำล่างของหม้อน้ำนะครับ เราจัดการเบิกมาเรียบร้อยนะครับ เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวยังไงให้ช่างเราจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะฮะใช้กันยาวๆเลยนะครับ ของแท้นะครับจากห้าง
F10 เรานะครับ หลังจากที่ลอง test แล้วเนาะทั้งออยเครื่องไอเกียร์รั่วนะครับ เราจะจัดการเช็คตัวความร้อนเนาะสุดท้ายเราต้องเปลี่ยนท่อน้ำทั้งชุดเลยใช่ไหมครับช่าง
ครับก็จะมีท่อน้ำทั้งชุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำเข้าปั๊มน้ำครับ ท่อน้ำเข้าวาล์วน้ำไฟฟ้า2เส้นแล้วก็ท่อน้ำบนหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ล่างหม้อน้ำครับ ทั้งหมดอยู่ในชุดนี้ครับที่เราเปลี่ยนใหม่
อันนี้จะเป็นวาล์วน้ำอันนี้เป็น
วาล์วน้ำไฟฟ้า
วาล์วน้ำไฟฟ้าคือจริงๆตัวนี้คือข้างในมันเริ่มเสียแล้วนะครับอันนี้
แล้วก็ตัวนี้เป็นวาล์วน้ำฮีเตอร์ครับ เนื่องจากว่าที่รถลูกค้าออยเครื่องแตกครับแล้วน้ำมันกับน้ำปนกันเข้ามาในตัววาล์วน้ำฮีเตอร์ เลยทำให้ตัวน้ำมันยุ่ยเสียหายด้านในนะครับ
ครั้งนี้อันนี้เสียเราเลยการเปลี่ยนนะครับแล้วก็เวลาออยที่บอกว่าอยากให้เปลี่ยนก่อนเวลาออยรั่วนะครับเนี่ยออยที่รั่วนะคือพวกท่อน้ำข้างในนะครับมันจะมีน้ำมันเข้าไปข้างใน น้ำมันพวกนี้มันไปกัด
O-ring ในตัวมันจะมี O-ring เนี่ยครับทำให้ O-ring บวมนะครับทำให้น้ำ
ทำไม O-ring บวมใช่แล้วทำให้
ท่อน้ำบวม
เนี่ยมันจะมี O-ring อยู่นะคุณเห็นไหมเนี่ยพวกนี้นะครับข้างในอ่ะบวมหมดแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น
แล้วก็ไปทำให้เป็นฝาน้ำมันเข้าไปทำให้ฝากระปุกพักน้ำ O-ring บวม
เนี่ย O-ring
ให้ฝาปิดไม่แน่น
คุณเห็น O-ring ตรงนี้ไหมครับเนี่ยคุณเห็น O-ring พวกนี้ไหมพอน้ำมันเป็น O-ring ที่มันไม่ทนน้ำมันนะมันทนน้ำพอ O-ring พวกนี้มันบวมนะนี่ มันก็เลยทำให้ความร้อนนะครับไม่มีที่ออกนะฝานี้เปิดไม่ออกนะครับความร้อนมันเลยขึ้นดังนั้น สาเหตุจริงๆมันเกิดจากออยพวกนี้นะครับประมาณแสนโลเนี่ยจัดการแนะนำออยเครื่องออยเกียร์จัดการให้เปลี่ยนเลยนะเพราะไม่งั้นนะคุณ จะเจอแบบนี้นะครับต้องเปลี่ยนยกเซตแบบนี้อันนี้คือเซตชุดความร้อนของตัวของ F10 ตัวนี้เป็น F10 นะครับดังนั้นใครเจออาการที่ขับมาแสนกว่าแนะนำนะ เปลี่ยนออยนะครับให้เรียบร้อยเนาะอันนี้จะเป็นของแท้นะครับเราเบิกของแท้ให้หมดเลยนะครับอันนี้จะเป็นอะไรที่เราจะคืนลูกค้าเนาะ
หลักอย่าให้
แล้วอย่างเงี้ยนะครับปัญหาประหลักของตัว F10 นะก็คืออันนี้คือปั๊มน้ำนะ คุณดูข้างในเป็นสนิมนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเขาน่าจะไม่ใส่ coolant แล้วก็ถึงอายุของมันนะ ส่วนใหญ่ก็จะเสียนะครับ อันนี้ก็คือเราจัดการเปลี่ยนให้เขาไปเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วก็ข้อควรระวังปลั๊กที่ไหม้ เป็นปัญหาตัวหนึ่งครับ
ส่วนใหญ่จะตรงนี้นะครับ เราเคยเจอไหม้ที่ตรงนี้นะไหม้ที่ขั้วนะครับ ดังนั้นเรื่องความร้อนเรื่องน้ำนะ F10 อ่ะ ซ่อมแล้วนะ ซ่อมจบๆใช้ได้นานๆเลยนะครับ ได้เห็นนะครับรายละเอียดการซ่อมนะครับของตัว BMW เนาะอย่างที่ผมบอกนะตอนนี้รอบตัวผมเนี่ยมีแต่ BM นะครับข้างในก็มี BM อีก 2 คัน คือต้องบอกก่อนว่าอาการที่เจอเนี่ยเจอบ่อยมากนะครับออยเครื่อง แล้วข้างหลังอย่างข้างหลังเนี่ยพอรั่วเสร็จต้องมานั่งไล่นะครับแล้วไม่รู้ว่าอันไหนเสียอีกหรือเปล่า เพราะอย่างคันล่าสุดที่คันนี้ที่เห็นน่ะคือตัว หม้อน้ำตัวอุปกรณ์ต่างๆ มันเสียนะครับ เนื่องจากว่าน้ำมันอย่าง O-ring มันบวมอย่างเงี้ยก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ซึ่งมันไม่คุ้มเลยดังนั้นเปลี่ยนก่อนเกิดดีกว่านะครับ ปัญหาประจำรุ่นไมล์แสนกว่าเอาเข้ามาเช็คเลย แนะนำเปลี่ยนเลยครับออยเครื่องออยเกียร์นะครับไม่ถึง 20,000 จะได้ไม่ต้องโดนเรื่องใหญ่นะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง Knowname ด้วยนะครับ ใครจะซ่อมรถนะโทรมาที่ 0990966661 นะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย